ค่ะ วันนี้เรามาตามผลงานสมแดงที่ใช้กับมะเขือนะคะ
มีมีผักกาด
มาดูว่าจะเห็นพี่เขาว่าปลูกผักกาดด้วย ใช้ตั้งแต่ต้นเล็กๆที่เราเห็นในคลิปกันนะคะ วันนี้เรามาดูมาเยี่ยมชมได้มะเขือกันเยอะหลายคนเลยมารู้จักเจ้าของสวนเขาเลยนะคะ สวัสดีค่ะท่านจีดีดอนแก้ว
สวัสดีครับครับ
ครับครับ
พวง
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สำราญครับ
ครับครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะค่ะ
ครับครับ อ่าคุณพี่สำราญเอาโสมแดงมาใช้ในตอนไหนครับ
ก็ตอนพอปลูกใหม่ๆแล้วก็เริ่มฉีดแล้วครับ
ใครแนะนำมา
โอ้ลุงวังครับอืมครับครับลุงวัง
อ๋อลุงวังเหรออ๋อสุดยอดเลยครับลุงวังก็คือตอนที่ใหม่ๆนี่มันต้นขนาดไหนพี่
ก็ต้นมันก็มีประมาณสองสามใบแค่นั้นแหละครับ
อ๋อสองสามใบ
ครับ
ก็อันนี้อายุเท่าไหร่นะ
อันนี้ก็ประมาณเดือนกว่าๆแค่นั้นแหละครับ
อ๋อเดือนกว่าๆโอ้โหเดือนกว่าๆนี่ได้เก็บแล้วนะเนี่ย
ครับเริ่มเริ่มแล้วครับ เริ่มออกดอกเริ่มมีติดหน่วยแล้วครับ
ครับเริ่มเริ่มแล้ว อ๋อก็คือจะได้เงินแสนมีไปเนี่ยเนาะ
ประมาณกี่วันครับได้เก็บ
อ่าครับ
ครับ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 
ก็คืออยากให้พี่สำราญอ่าอยากถามพี่สำราญว่าพี่สำราญใช้โสมแดงนี่เท่าไหร่
อ๋อผมตอนมันยังเล็กๆนี่ผมก็ใช้แค่ห้าซีซี
ต่อครั้ง ห้าซีซี
ต่อน้ำสิบหกลิตรครับ
มีผลต่อใบต่ออะไรไหมตัวเล็กๆห้าซีซี
เพราะ มันมีมันไม่มีแล้วครับ ผลมันมีแต่ผลงามเนี่ยครับ
อ๋อผลงามผลเขียวแต่ไม่มีใบร่วงใบหล่นใบเหลืองไม่มีเนาะ
ผลเขียว ครับ ไม่มีครับไม่มีก็เนี่ยขนาดโตโตใบไอ้มันเดือนกว่าๆใบล่างมันยังเขียวอยู่เลย
อ่าโอเค นี่นี่ใช่ไหมครับนี่นี่ใบล่าง
อ่า
ไหนใบล่างตรงไหนดูตรงไหน
ใช่ไหมครับ
ต่ำสุดเลยครับ
นี่ใบล่างครับใบล่างยังเขียวอยู่เลยครับอันนี้ใบใบประมาณหนึ่งเดือนแรกไอ้กี่วันอ่ะอันเนี้ย
อ๋อ
นั่น
ยังยังจะอยู่ไม่หล่น
ยังยังเล็กๆอยู่เลยครับ
นี่คือความสมบูรณ์ของของของต้นเนาะ
ครับ
แล้วก็สมบูรณ์ของของของสมแดง
ของสมแดง
อ่าครับ
ครับ
ทีนี้พี่สำราญเรามาฉีดนี่ประมาณกี่ไร่เลยเนี่ย
อันนี้ก็ประมาณสองไร่นะครับ
ฉีดกี่ครั้งแล้ว
ก็บางทีก็อาทิตย์หรือสองอาทิตย์ครั้งหนึ่ง
อ๋อเท่ากับเจ็ดวันฉีดทีนึง
ครับ
ฮะกี่ซีซีต่อน้ำกี่สิบลิตร
ตอนแรกๆก็ใช้ห้าตอนหลังมาผมก็ใช้เกือบเกือบสิบซีซี
อ๋อถือว่ามัน
โตแล้วครับ
คนเล็กป้อนข้าวน้อย
ครับ
คนโตป้อนข้าวเยอะ
ครับ
โอเค
<laughs>
ก็คืออ่าประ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 มวลแล้วเนี่ยเราใช้ประมาณเท่าไหร่แล้วเนี่ยเดือนกว่าๆเนี่ย
ก็ผม
ถึงครึ่งยัง
ยังยังครับยังยังไม่ทันถึงครึ่งหรอกครับ
โอ้โห
ครับเพราะว่า
ยังไม่ครึ่งเลย
เพราะว่าเครื่องมันปรับได้ไง เครื่องฉีดยาปรับได้มันเป็นละอองฉีดไปปล่อยให้มันให้มันเป็นละอองแล้วมันจะจับกระใบ
อืม อืม อ่ะพี่คิดว่าคุ้มไหม
โอ้ยคุ้มแล้วครับ คุ้มมากเลย
ไม่คุ้มนะ
<laughs> ไม่
คุ้ม
ไม่ไม่กลุ้มแต่แต่คุ้มจริงๆว้าว
คุ้ม อ่า คุ้มอ๋อคุ้มจริงๆอ๋อนี่แหละครับเพราะว่าขวดเดียว
ครับ ครับ
สี่ร้อยอ่าโสมแดงนี่ก็สี่ร้อยสี่สิบเนาะ
ครับ
ร้อยสี่สิบ
ครับ
ครับก็ฉีดได้ประมาณกี่รอบเนี่ยกว่าจะเก็บเสร็จ
โอ้ยังตอนนี้ยังยังไม่เมิดพอครึ่งขวดเลยครับ
อืม
อืมก็
คิดว่าสุดขวดเดียวเนี่ยฉีดจนถึงต้นละ
ก็คงจะสองเดือนก็คงฉีดได้แล้วครับ
อ๋อ
สองเดือนกว่าเนอะไปผมบอก
ผม ผมผมอ่าสองไร่สองไร่เนี่ยพี่คิดว่าประเมินว่าเนี่ยน้ำหนักนี่จะจะกี่ตันคิดว่า
ครับ โอ้มันมันก็
เยอะ
หลายอยู่ครับ หลายอยู่เพราะว่า
อ่าหลายตัน
ข้างนั้นสองไร่ใช่ไหมครับท่านี่สองไร่ใช่ไหมครับ
หมดนี่แหละครับสองไร่
อ่า
ฝั่งละไร่
ครับ
ฝั่งละไร่
ทีนี้ มัน พอนั่นแล้วเราก็ฉีดแล้วมันก็ไอ้โสมแดงมันก็ทำให้ใบออกยอดออกดอกไปเรื่อยต้นมันสูงสูงก็ต้นมันจะสูงประมาณขนาดนี้แหละครับ
ออกยอดดอกต่ออีก อ๋อ
ไม่ใช่ต้นมันจะเตี้ยอยู่แค่นี้เดี๋ยวมันแตกกิ่ง
ออกมา
แล้วไอ้โสมแดงนี่มันก็ช่วยให้
รากเดินดี
แตกแตกกิ่งแตกยอดออกดอก
อืม ออกผลอยู่ต่อเนื่อง
ครับแล้วแล้วมันจะออกมันจะทำให้ผลนี่ขาวสวย
อืม
เนี่ยของโสมแดงที่ผมใช้คราวที่แรกผมก็ปลูกว่านี่แหละขายจนลืมเลยครับ
น่า